ขายอะไร พ่อค้าขายอะไรมั่งคะ
ขายโทรศัพท์ครับ
มีโทรศัพท์รุ่นอะไรมั่งคะ
รุ่นนี้กับรุ่นนี้ รุ่นนี้แล้วก็รุ่นเนี้ย
รุ่นไหนใช้ดีที่สุดคะ
รุ่น เยอะมาก เยอะมากเลย
เอารุ่นที่แพงที่สุดและสวยที่สุดค่ะ
นี่
อุ้ยสีชมพูสวยมากเลยค่ะ คุณพ่อค้า
จ่ายตังค์มาด้วย
เท่าไหร่คะ
2 บาท
อุ้ยโทรศัพท์ร้านนี้ทำไมแพงจังเลยตั้ง2 บาทแน่ เอาไปค่ะ ทอนให้ด้วยนะคะ ทอนกี่บาทดีคะ
2 บาท
เอ้าทอน2 บาทให้2 บาททอน2 บาท เอ้ย คุณพ่อค้าน้อยน่ารักจังเลย น่ารักไหมครับ
น่ารักครับ